ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแมวพามาเบิ่งเนาะ ผักกาดขาว หรือว่าผักอีลุย เฮาเฮ็ด ก็มีปัญหาหลายอย่างเนาะ เฮ็ดบ่งาม บงกินก็บ่ได้ขาย เฮ็ดมาแล้ว ราคาลง เฮาก็บ่คุ้มที่สิตัด มาเบิ่งอันนี้ซูโม่ได้ยิน ราคามันลงค่ะ ขนาดเทิงเขาลุยเข่งก็ ผักกาดขาวเนาะ เข่งละ 40 บาท สำหรับทางล่าง ทางลุ่ม ทางแถวหล่มสัก คือบ่แม่นมุ่งเทิงเขาเนาะค่ะเนาะ เขาก็ซื้ออยู่ที่ 20 25 บาท ซึ่งราคานี้มันบ่ค่อยคุ้มค่าตัดค่ะ เพราะว่าใส่กระถุงละ 4 บาท 5 บาทเนาะ ค่าถุงอีกเกือบ 2 บาท ค่าตัด ค่าใส่ ค่าน้ำมัน ต้นทุนค่าตัดนี่เกือบ 10 บาทค่ะ ถ้าเกิดเฮาบ่ได้ถุงละ 20 บาท คนตัดเมื่อยซื่อๆค่ะ บางครั้งเฮาบ่ได้ขายยิ่งขาดทุนค่าใส่ค่ะ อันนี้ก็ปัญหาของทางหนึ่งคือเฮาเฮ็ดเนาะ เฮากำหนดบ่ได้เลยว่าเฮาจะต้องขายราคาใด การเฮ็ดผักเนี่ย แล้วส่วนนี้ก็คือเพิ่นเอาซูโม่มาเนาะ ซูโม่มาปลูก แล้วมันเน่าใจกลางค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อน นี่ เดี๋ยวยายแมวให้เบิ่งนี่ มันเป็นโรคเน่าแบบนี้นะคะ บ่ได้ขายทิ้งเบิดสวนเลยค่ะ เนาะ อันนี้บ่เน่าเนี่ย นี่บ่เน่า อันนี้เน่า ส่วนมากมันสิเน่าใจกลางค่ะ มันร้อนเนาะ อากาศมันร้อนหลาย นี่ ก็บ่ได้ขายค่ะ ดู ขาดทุนค่ะแบบเนี้ย เพิ่นปลูกประมาณไร่หนึ่งเนาะ เพิ่นตัดไปขายได้ก็มีค่ะ แต่อากาศมันร้อนฮ้อนเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเน่า เน่าข้างใน พ่อค้าเขาก็เลยบ่ซื้อ ก็เลยได้ถิ่มค่ะ นี่ก็คือขาดทุนไปแล้วอย่างน้อยก็ 10,000 กว่าบาท เพราะว่าเราบ่ได้ขาย ค่ะ นี่ปัญหาครั้งหนึ่งเนาะ แถวหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ เรากำหนดบ่ได้สำหรับดินฟ้าอากาศแล้ว แล้วเราก็บ่รู้ฤดูมันสิเป็นแบบใด อากาศสิเป็นแบบใด ค่ะ มันก็เน่าค่ะ เบิ่ง ยายแมวมาให้เบิ่งเนาะว่าปัญหาการเฮ็ดการเกษตรเนี่ย บ่แม่นว่าสิได้เสมอไปค่ะ มันมีขาดทุนพร้อมค่ะ สาเหตุคือการขาดทุนคือเราเฮ็ดผักบ่ได้ บางเทื่อก็กำหนดราคาบ่ได้ ราคามันลงเนาะ นี่แหละค่ะ เบิ่ง เน่า ซั่วสิได้มาเป็นผักเนาะ 45 วันถึงจะได้ตัด แต่ถึงเวลาตัดราคาก็ลงจ้ะ บ่คุ้มทุนที่สิจ้างคนมาตัดมาใส่ค่ะ เพราะว่ามันบ่เหลือเท่าใด บ่คุ้มค่าเมื่อยเฮาเนาะ แล้วก็บ่ได้ราคาอย่างที่เฮากำหนดได้อีก บางครั้งสิต่ำกว่าถุงละ 20 ก็มี เนี่ย มันก็บ่ได้หยังบัดเนี้ย เขาก็เลยบ่ บางคนบ่ตัดครับ ยายแมวรู้ข่าวมาทางบ้านอื่นเนาะ เฮ็ด 3-4 ไร่ 5 ไร่ ราคา 20 บาท เขาบ่ตัดค่ะ เขาเอารถไถไถเลยค่ะ ไถถิ่ม เพราะบ่คุ้มค่าที่สิไปเลาะขาย เพราะว่าบ่มีไผประกันราคาได้เลยว่าสิได้ 20 บาทเบิด ถ้าตัดออกไปหลายมันก็ตายกว่านี้ค่ะ ราคาเนาะ มันก็แย่ค่ะ สำหรับผักที่อันตัดครั้งเดียวแบบเนี้ย อย่างผักกะหล่ำดอก กะหล่ำหัว ผักกาดขาว ผักเขียวปลีจั่งซี้ หรือผักอีบิดเนี่ย มันเป็นคือตัดครั้งเดียวไปเลยจ้ะ ได้ก็ได้ราคาก็ได้ ได้เงิน ถ้าบ่ได้ก็คือขาดทุนไปเลยค่ะ ยายแมวพามาเบิ่งเนาะ ปัญหาของชาวเกษตรกรเป็นหยังวะ เขาว่าได้ทุกปีนะ มันบ่แม่นดอกเด้อค่ะเด้อ มันมีพลาดคือกัน งั้นเกษตรกรก็รวยกันเบิดแล้วค่ะ รวยกันเบิดแล้วค่ะ บ่เป็นหนี้ ธ.ก.ส. หรอกเนาะ เฮ็ดได้เฮ็ดบ่ได้ค่ะ ต้องเก่ง เก่งทุกอย่างค่ะ เก่งทั้งรู้ทั้งวิธีเฮ็ดให้มันได้งาม รู้จังหวะแล้วรู้เวลาที่สิเอาออกช่วงใดมันค่อยสิมีราคาค่ะ พอรู้ช่วงแล้ว <laughs> ต้องรักษาผักให้ได้ค่ะ ถ้าผักรักษาบ่ได้ มันก็บ่ได้เงินค่ะ มันมีปัญหาหลายอย่างเนาะ ก็มาเอาให้มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าทางหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใด ปัญหามีบ่ ผู้ได้ก็ได้ค่ะ ผู้บ่ได้ก็บ่ได้ค่ะ ผักอะ ปีหนึ่งก็เฮ็ดหลายรอบเนาะ เฮ็ดได้เฮ็ดบ่ได้ก็พากันเฮ็ดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเป็นอาชีพของเฮาแล้วเนาะ บ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดหยัง คือบ่ได้ครั้งนี้ครั้งหน้าเอาใหม่อย่างนั้นค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มีทุนก็ไปยืมมาค่ะ หนูเน่า อันนี้ซูโม่เนาะ อีลุย อันผักกาดขาว หรือผักอีลุยพันธุ์ซูโม่ค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แล้วค่ะเนาะ ยายแมวพามาเบิ่งว่าปัญหาการเฮ็ดอะเป็นจั่งใด ถ้าอยากรู้ก็กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อ ทางหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ